เวลาเราปฏิบัติธรรมนะต้องมีแผนนะคะก็คือมีโครงการไว้ว่าเราจะต้องทำต่อเนื่อง ตั้งอกตั้งใจทำให้เข้มข้นถือว่าเป็นหน้าที่นะ การปฏิบัติธรรมก็คือการอยู่กับลมหายใจอยู่กับจิตอยู่กับรูปและนามภายใน ให้รู้ทันความคิดให้รู้ทันเวทนาและความรู้สึกที่จิตใจ ถ้าเรามีปัญญาตรงนี้เราก็จะไม่ต้องมารอว่าจะต้องอยู่ในรูปแบบ จะต้องตั้งอกตั้งใจไปบวชหรือว่าไป ทำในเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นอะไรไม่ต้อง ถ้าเราเข้าใจแล้วได้ยินได้ฟังจากแม่หรือฝึกหัดขัดเกลาจากแม่มาเนี่ย ลูกให้วางแผนจัดสรรในชีวิตประจำวันว่าเช้ามานี่ก่อนจะตื่นนี่เราก็ต้องมาเขมวท้องสูดลมปล่อยลมก่อนอย่าเพิ่งลุกจากที่นอนนะคะทำสักห้านาทีสิบนาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้ หรือตื่นเช้ามาปฏิบัติกับแม่ตั้งแต่ตีสามนะคะถึงหกโมงอันเนี้ย แม่ก็ได้พาลูกปฏิบัติจนถึงห้าโมงก็ทำวัดเช้านั่นเองถ้าใครทำอย่างนี้ได้นะคะฝึกกับแม่ตรงนี้เลย มันก็จะได้ปฏิบัติต่อเนื่องนะ ช่วงกลางวันเราตื่นมาเราก็ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ไปทำงานตามปกติ ขณะทำงานเนี่ยเราขยันเขมวท้องไป หน้าที่ของเราก็ทำไป จะเป็นหน้าที่พ่อบ้านแม่บ้าน หรือคนที่ต้องออกไปทำมาหากิน หรือคนที่จะต้องออกไปหาเงินนะคะทำมาหาเลี้ยงชีพ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ขยันเขมวท้องระลึกถึงได้เริ่มต้นใหม่ เฮือกขึ้นไปเลยนะคะทำงานเพลินๆไป เฮือกขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะทำบ่อยๆนะมันจะติดนิสัยนะมันจะเรียกสตินั่นเอง การ เฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเรียกสติมาทันทีเลยนะคะไม่ต้องไปใส่ใจข้างนอกทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์อยู่หน้างานเรานี่แหละ ทำอะไรก็แล้วแต่จะงานหน้าโต๊ะงานหน้าจอหรืองานขับรถหรืองานอยู่ตาง กลางแดด อยู่ใต้ดินหรืออยู่บนอากาศอยู่ในน้ำอะไรกันทั้งหลาย มันก็เฮือกลมหายใจได้ทุกครั้งเลยเป็นการกระตุ้นเตือนสติว่าเราลืมลมแล้วนะเงี้ย เฮือกขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะมันจะได้ประโยชน์นะมันได้ผลเลย ขอให้ทำแค่นี้แหละ จะเดินก็เฮือกขึ้นมาได้ สูดลมแล้วก็ก้าวเท้าไปนะคะจะจะครบทุกก้าวก็ได้หรือจะ นานๆก็มารู้ลมทีก็ได้นะคะ สูดลมก้าวเท้าสูดลมวางเท้าสูดลมก้าวเท้าวางปล่อยลมวางเท้าอย่างนี้ก็ได้ ทำงานโน่นโน่นนี่นี่นะคะมือจะหยิบจะจับอะไรก็แล้วแต่ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ หน้าตาของเราก็ อมยิ้มไว้อย่าบึ้งนะคะอย่าบึ้งอย่างอ เพราะถ้าหากหน้าบึ้งหน้างอนี่มันจะสร้างสาร นะคะที่ทำให้เครียด เขาเรียกว่าสารทำให้เครียดจิตจะหมองนะ การหน้างอหน้าบึ้งเนี่ยการอมทุกข์นะ จิตหมองลงอบายทันทีเลย แต่ถ้าเราจะ นะทำในชีวิตประจำวันนะคะยกยกมุมปากขึ้น ทำงานไปยกมุมปากขึ้นนี่นะ ร่างกายมันจะได้รับสารเอนโดฟินมันจะหลั่งสารเอนโดฟินนะเพราะว่า ร่างกายและจิตใจมันสัมพันธ์นะ เวลาเรายกมุมปากแล้วมันไปกระตุ้นต่อมเซลล์ทั้งหลายนะคะกล้ามเนื้อทั้งหลายให้มันกระชุ่มกระชวยให้มันเบิกบานนะ การยกมุมปากการยิ้มในอมยิ้มภายในนี่แหละ มันมีประโยชน์นะจิตเราจะร่าเริงเป็นจิตดีนะ นี่แหละเราจะไม่เศร้าหมองขณะที่เราเบิกบานร่าเริงอยู่แจ่มใสอยู่และทำงานไปด้วย ขณะสูดลมเข้าไปมันจะไม่เหนื่อยด้วยไม่เหนื่อยนะ มันจะไม่เหนื่อยเพราะออกซิเจนมันเข้าไปในปอดในร่างกายแล้วมันจะทำงานให้เรากระชุ่มกระชวยเบิกบานภายในมันก็จะเบิกบานภายนอกนะ ขยันนะคะขยันรู้ตัวก็สูดลมเข้าไปเฮือกเข้าไป กลืนเข้าไปนะคะมันจะผ่อนคลายก็เริ่มทำงานใหม่นะคะไปเรื่อยๆมันจะไม่คิดถึงเรื่อง วุ่นวายข้างนอกนะมันจะคิดแต่หน้างานของเรานั่นแหละคิดแต่เรื่องภารกิจ ทำแต่หน้าที่ของเรามันไม่สร้างศัตรูด้วยเพื่อนร่วมงานเขาก็จะเห็นเราอยู่ในท่ายกมุมปากมันร่าเริงแจ่มใสมันเบิกบานขณะทำงานเขาก็อยากจะมีนะคะความนะเป็นมิตรเรานะอยากจะมาสนทนาอยากจะมาถามอยากจะมารู้วิธีของเรานี่นะ และงานของเราหน้างานของเรามันจะได้ผลนะได้ประสิทธิภาพนะ มันจะมีศักยภาพในการทำงาน นะคะทั้งจิตใจเราร่าเริงไปด้วย งานหน้าที่การงานของเราก็จะได้ประสิทธิภาพได้ประสิทธิผลด้วยผลงานออกมามันจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะขณะรู้เนื้อรู้ตัวก็ อย่างนี้ก็ได้จะมีเสียงไม่มีก็ได้นะคะทำภายในก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ทำให้เป็นกิจนิสัยนะ พระพุทธองค์บอกว่าเป็นอานาปานสัญญาสัญญากับลมหายใจเข้าสู่จิต อริยะทีเดียวจิตพุทธะนะคะ ยิ่งรู้เนื้อรู้ตัวต่อเนื่องนะคะลมหายใจตลอดเวลารู้ว่าท้องของเราร้อนวูบวาบวูบวาบมึนหัวก็รู้เจ็บเนื้อเจ็บตัวก็รู้หิวก็รู้ ปวด ท้องฉี่ท้องขี้อะไรก็รู้รู้หมดรู้ทุกอย่าง รู้ทันนั่นเองรู้ทันขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราจะเข้าสู่ผู้ที่เป็นอริยะจิตพุทธะนะ เรียกเรียกว่ามีลมหายใจเป็นวิหารธรรมนะ นี่แหละปลอดภัยแน่นอนทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตนี่ดีแน่นอนอดีตมันก็จะได้แก้กรรมชำระเวรแก้ไขพฤติกรรม นะได้ได้ใช้หนี้ใช้สินที่เราไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนอื่นมันจะได้ชำชำระกรรมชำระเวรขณะที่เราอยู่กับลมนี่แหละมันช่วยได้เลยนะเป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ทั้งนั้นไม่ได้ว่าเองเลย พอเรารู้คำสอนตรงนี้เราก็พาตนเองไปปฏิบัติหัดขัดเกลาเข้าคอร์สนะแม่นะ เข้าคอร์สออกคอร์สทีละสิบวันสิบวันสิบวัน ทีละยี่สิบวันทีละสามสิบวันของอาจารย์โกเอนกานี่แหละ มันจึงทำให้เรานะคะได้จัดการเอากิเลสออกนะ กิเลสบาปอกุศลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ข้างในเนี่ยมันออกไปนะ มันดับไปมันละเหิดละเหยไปหรือนิโรธไปนั่นเองทำให้เขาสู่ความอิสระของจิตถาวรเลยตอนนี้ไม่มีอะไรทำให้เรากังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่โรคแก่โรคเสื่อมเท่านั้นเอง เพราะว่าหมดไปอายุหมดไปเจ็ดสิบกว่าปีแล้วตอนนี้นะ มันก็เป็นโรคแก่โรคเสื่อมแต่ว่าใจของเราอิสระจากทุกข์นะคะไม่ทุกข์อะไรเลย คนใกล้ตัวคนไกลตัวจะทำเป็นยังไงอะไรแล้วก็อนุเคราะห์ได้สงเคราะห์ได้ช่วยเหลือเจือจุนได้นะคะมีแต่ความรู้สึกที่ดีให้กันแต่ไม่เคยเก็บใครมายึดมาครอบครองมาแบก ทำแล้วทำเลยอะไรทำแล้วก็จบไปเลย คิดทำเรื่องใหม่ เอาเหตุการณ์ปัจจุบันว่านะคะไม่ได้โหยหาอดีตจะหอมหวานยังไงจะเศร้าโศกเสียใจยังไงก็ไม่เคยกังวลเรื่องอดีตไม่เคยเก็บเข้ามาคิดนะ อนาคตมันย่อมนะคะอิสระจากทุกข์แน่นอนเพราะว่าเราไม่สะสมสังขารใหม่จากพฤติกรรมประจำวันนี่แหละทำได้เลยนะลูกนะทำตามเลยที่แม่แนะนำมานะแล้วลูกจะพบคำตอบแน่นอนค่ะมหัศจรรย์ธรรมะอานาปานสติค่ะ